หลายอารมณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ขันนะคะกับฉากนี้ค่ะ ฉากที่ชาวบ้านเนี่ยแก้เก้อเรื่องกล่าวหาทศพลว่าเป็นชู้กับคำปอง ด้วยการบอกว่านึ่งข้าวเอาไว้ต้องกลับไปดูค่ะ
ป้าว่ายังคงป้า เออข่อยบ่ฮู้นำป้าเด้ ข่อยนึ่งข้าวไว้บ่แม่นมันไหม้เบิดแล้วบ่เฮ้ยแม่นบ่ป้าป้าไปเบิ่งไปเบิ่ง อ้าว อ้าวอีนี่
หรือว่าจะเป็นฉากเศร้าซาบซึ้งที่แม่คำปองยอมสละชีวิตของตัวเองฉากนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักที่มีต่อลูกนะคะ หลายคนบอกว่าเฟสอลิสลาควรจะได้รับรางวัลจากบทนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นฉากนี้โอ้โหเป็นฉากที่น่าประทับใจอีกฉากหนึ่งเลยค่ะ ถูกพูดถึงมากที่สุด ฉากที่คำแก้วแปลงร่างเป็นพญานาคมาอาละวาด แล้วก็เป็นฉากที่บอกลาทศพลนะคะ
ก็เธอนั้นสำคัญ ฉันรักเธอ นาคี
ถูกพูดถึงมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดอารมณ์นะคะ การแสดงของแต้วเองที่ต้องยกนิ้วให้แล้วก็ CG ค่ะ ที่คนดูละครบอกว่าประทับใจว่าทำได้ดีรวมถึงอารมณ์ที่ถูกถ่ายทอดออกมาด้วย แล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายฉากค่ะที่คนพูดถึงรวมทั้งการผูกเรื่องบั้งไฟพญานาคกับเจ้าแม่นาคี ว่าเป็นการทำขึ้นเพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาของเจ้าแม่นาคี แล้วก็เป็นอนุสรณ์ความรักตราบชั่วนิจนิรันดร์ค่ะ เรียกว่านอกจากความสนุกสนานแล้วนะคะ เรื่องนี้คนดูก็พูดกันค่ะว่ายังได้ข้อคิดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของการไม่เบียดเบียนกัน แล้วก็อารมณ์ความโกรธที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยสามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะคะ
ครับผม อืม สนุก